ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เกม Apex Legends นะครับ เล่นแล้วกิน CPU 100% เต็มนะครับ ใครที่เจอปัญหานะครับ ตัวเกม Apex Legends นะครับ เล่นแล้วก็ CPU นะครับ ซด CPU หนักหน่วงมากนะครับ 100% นะครับ วันนี้มีวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ แต่ ต้องขอเกริ่นต้องขอบอกไว้หน่อยนะครับ บางคน ถ้าคุณทำตามที่ผมบอกแล้ว บางท่านก็อาจจะหาย บางท่านก็อาจจะทำแล้วไม่หายก็ได้นะครับ แต่ไม่เสียหายก็ลองทำตามกันดูนะครับทำแล้วก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ อาจจะหายก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่หายก็อย่าว่ากันแล้วกัน แล้วก็ต้องบอกไว้อีกอย่างนะครับ คือไอ้เกม Apex Legends นะครับ ทุกครั้งที่มันจะออกซีซั่นใหม่นะครับ มีซีซั่นใหม่มา หรือออก patch มานะครับ บางทีมัน bug มันอะไรนะครับ จากว่าไม่เคยกิน CPU 100% มันก็อาจจะกิน 100% นะครับ คุณจะรอ patch ที่เขาแก้ไขก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณรอไม่ไหวก็ลองทำตามผมดู แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งบางทีมันจะมาจากตัว CPU นะครับของคุณนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเกินนะครับ ก็ มันอาจจะพลังพวกประสิทธิภาพพลังอะไรมันอาจจะ ไม่พอนะครับ ของผมนี่ไม่เจอปัญหาเลยนะครับ ของผมเป็น Ryzen 5 1600X นะครับ ไม่เจอเลยไอ้ปัญหา 100% เนี่ยครับ กรณีคุณอาจจะเป็นที่ CPU นะครับ อาจจะเป็นรุ่นเก่าเกิน แต่บางท่านนะครับ อาจจะเอ๊ะทำไม CPU ผมก็รุ่นใหม่นะครับ คอทีเยอะๆทำไมก็ยังเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ คราวนี้นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เราจะมาดูในส่วนของตัว Apex Legends ใน Steam ก่อนนะครับ ให้คุณเปิด Steam ขึ้นมาครับ กรณีคุณใช้ Steam นะครับ ใช้ Steam นะครับรันตัวเกม Apex Legends นะครับ มาที่คลังครับ คลังเสร็จให้คุณมาที่ Apex Legends นะครับ บางท่านนะครับ <coughs> อาจจะ ถ้าไม่กลัวเสียเวลานะครับ คุณจะลบก่อนก็ได้นะครับ ลบก็มาที่จัดการนะครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ กรณีเน็ตคุณแรงนะครับ คุณถอนการติดตั้งก่อนก็ได้ แล้วก็ติดตั้งตัวเกม Apex Legends ใหม่ ก็ได้นะครับ ลองดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับ หรือว่าในที่นี้นะครับ ให้คุณมาที่คำว่าคุณสมบัติ คุณสมบัติเสร็จนะครับ มาที่คำว่า ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ให้คุณมาตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกมนะครับ คลิกที่ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกมนะครับ ตัว Steam นะครับเขาจะตรวจสอบนะครับ ซ่อมแซมเหมือนกับซ่อมแซมไฟล์เกมนะครับ Apex Legends นะครับ คุณก็รอรอจนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลองเปิดเกมดูใหม่ว่าหายไหม นะครับ คราวนี้นะครับจะมาดูในส่วนของ Apex Legends ในตัว Origin นะครับ ให้คุณเปิด Origin ขึ้นมานะครับกรณีคุณมี 2 อันนี้นะครับ ให้คุณมาเปิดอันเก่านะครับ Origin ตัวนี้นะครับ เปิดเสร็จ มาที่คลังเกมเหมือนกันนะครับ <coughs> กรณีคุณอาจจะรันตัว Apex Legends ในตัว Origin นะครับ ในที่นี้นะครับ ที่ภาพเกมนี้นะครับ ให้คุณมาคลิกขวานะครับ คลิกขวาคุณจะมาอัปเดตเกมก่อนก็ได้ คลิกที่อัปเดต นะครับ แล้วก็ซ่อมแซม หรือคุณจะถอนการติดตั้งก่อนก็ได้นะครับ ถอนการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งใหม่ แต่ใน Origin ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มัน อัตราการดาวน์โหลดนะครับ มันไม่แรงไม่แรงแบบ Steam นะครับ คุณอาจจะต้องรอนะครับ ถ้าคุณขี้เกียจรอนะครับ ก็ซ่อมก่อนก็ได้นะครับ ซ่อมแซม หรือว่าจะอัปเดตเกมก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บ ถ้ายังไม่หายก็ลองเปิดเกมดูนะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ถ้ายังไม่หายยังซด 100% อยู่นะครับ คราวนี้คุณตามมาดูวิธีการต่อไปนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ ให้คุณเปิดตัวเกม Apex Legends ขึ้นมานะครับ พอคุณเปิดตัวเกม Apex Legends เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ให้คุณมาที่ตัว ที่หน้าล็อบบี้นะครับ ให้คุณไปที่ตัว Setting Setting เสร็จนะครับ มันจะมี Gameplay Mouse Keyboard Controller นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าวิดีโอ ที่คำว่าวิดีโอนะครับ Display Mode นะครับ ให้คุณมาปรับเป็น Windows นะครับ พอปรับเป็น Windows เสร็จนะครับ ให้คุณพับจอลงนะครับ พับจอลงมาเสร็จก็ คราวนี้นะครับ ให้คุณเรียกตัว Task Manager ขึ้นมา โดยกดปุ่มนะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ กด Alternate Control Alternate Delete พร้อมกันนะครับ สามปุ่มนะครับ Control Alternate Delete พร้อมกัน เรียก Task Manager ขึ้นมานะครับ พอเรียก Task Manager ขึ้นมาเสร็จนะครับ คุณจะเห็นคำว่า Apex Legends นะครับ ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาเสร็จ มาที่ Property นะครับ หรือก่อนคุณจะคลิกขวาที่ตัว Apex Legends นะครับ ให้คุณลองไล่ดูก่อนก็ได้ที่คำว่า Performance มาดูที่ Process เนี่ย ขยายดูก็ได้ครับ ขยายดูนะว่า ให้คุณมาคลิกที่คำว่า CPU เนี่ยนะครับ คลิกให้ เอาตัวโปรแกรมนะครับ ที่ว่ามันกิน CPU เยอะๆนะครับ ขึ้นมาไว้ด้านบนให้หมด นะครับ คุณคลิก ถ้าคลิกอีกทีนะครับ ไอตัวที่กินเยอะๆ มันจะลงไปอยู่ข้างล่าง มันจะเป็น 0%หมดนะครับ ให้คุณคลิกอีกที เพื่อดูการทำงานมันนะครับ ไอตัวไหนที่มันซด ตัว CPU คุณเยอะๆนะครับ คุณก็ดูไปนะครับว่าตัวไหนมันซดเยอะๆนะ แต่ ของผมนี่ไม่มีปัญหานะไอเรื่อง CPU กิน 100% นะครับ ในเกม Apex ผม มันเป็น 6 core 12 thread นะครับ คราวนี้นะครับ ให้คุณพอคุณดูเสร็จแล้วนะครับ ถ้าตัวไหนที่มันซด CPU เยอะๆ ถ้ามันไม่จำเป็นนะครับ สมมุติไม่จำเป็นเอาสมมุติว่าเป็นตัว ไม่จำเป็นนะครับ คุณต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ไป ปิดมั่วๆนี่ก็ อาจจะ Error ได้นะครับ ให้คุณลองดูนี่สมมุติเป็นตัวนี้คลิกขวา คุณก็ลองมา Extract ดูก็ได้ สมมุติตัวนี้ไม่จำเป็นนะ คุณก็ Extract ไปนะครับ มันก็จะช่วยลดการทำงานของ CPU คุณนะครับ ให้คุณสังเกตนะ ตัวไหนมันซดเยอะๆนะครับ ที่ว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับ แต่ก็ต้องเล็งให้ดีๆนะครับ ถ้าพลาดไปนะครับ ไม่คอมพิวเตอร์หรือว่าเกมก็อาจจะทำงานผิดพลาดนะครับ คราวนี้นะครับ ให้มาย้อนกลับมาดูที่คำว่า Apex Legends ให้คุณมาคลิกให้ขึ้นไฮไลท์นะครับ เสร็จคลิกขวาที่ Apex Legends นะครับ Property Property เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพับตัวนี้ลงก่อน เพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ พอเรามาถึงที่ตัว พอคลิกที่ Property เสร็จนะครับ จะเจอหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่านี้นะครับ เดี๋ยวใส่แว่นก่อนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ คอมอะไรนะ compatibility อะไรเนี่ยนะครับ ให้คุณมาดูที่คำเนี่ย compatibility นะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเน้นๆให้คุณดูกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้คุณมาคลิกถูก คลิกถูกเสร็จนะครับ แล้วก็ให้คุณมาคลิกให้มันขยายออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น Windows Vista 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 Windows 7 นะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น Windows 8 นะครับ เสร็จแล้วก็ Apply โอเคนะครับ หลักๆก็คือให้คุณมาดูที่ตัวนี้ตอนแรกนะครับ มันจะไม่มีเครื่องหมายถูกอยู่ ให้คุณมาคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกที่ตัว Run this program is compatibility นะครับ Mode for ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น Windows 8 บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะคุณผมใช้ Windows 10 ทำไมมาเปลี่ยนเป็น Windows 8 มันก็อันเดียวกันนะครับ ในที่นี้นะครับ ในที่ตัวหน้าต่างนี้มันคืออันเดียวกัน ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น Windows 8 นะครับ แล้วก็ Apply โอเค สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่าจะให้การทำงานของตัวApex Legends นะครับ หรือว่าโปรแกรมนะครับ มันมีความเข้ากันได้กับตัว Windows ที่คุณใช้นะครับกรณีคุณใช้ Windows 10 นะครับ ให้มันมีความเข้ากันได้นะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนนะครับ เป็น Windows 8 Apply โอเคนะครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับ ในส่วนของด้านบนนี้นะครับ คราวนี้คุณก็ลองไปเช็คดูว่าตัวเกมมันยังกิน CPU 100% หรือเปล่า ถ้ายังกินอยู่นะครับ ให้คุณลองมาดูที่ตัวนี้ ที่ผมเน้นให้คุณดูเมื่อกี้ที่ Run นะครับ ให้คุณคลิกเลยครับ ที่ Run ตัวนี้ คลิกเสร็จนะครับ มันก็จะ detect issue เนี่ยครับคุณลองดูนะครับ แล้วก็ลองปิดไป ปิดไป แล้วก็จะปิดเกมแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ดูก็ได้นะครับว่ามันยังซด CPU 100% อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ายังซดอยู่นะครับ มันก็อาจจะมาจากปัญหาอื่น หรือว่า รุ่นของ CPU คุณนะครับ อาจจะต่ำเกินไปนะครับ มันอยู่ที่ ประสิทธิภาพแล้วก็พลังของ CPU เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น CPU ของคุณอาจจะเป็นรุ่นเก่านะครับ core ที่อะไรน้อยนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ของผมเป็น Ryzen 5 1600X นะครับ จะว่าเก่าก็ไม่ถึงกับเก่ามาก แต่ว่า ไอ้ core พวกอะไรมันเยอะนะครับ ก็สบายๆ ไม่เคยกินถึง 100% สักทีนะครับ ครับ ยังไง เนี่ยครับเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เล่นเกม Apex Legends นะครับ แล้วก็ CPU 100% นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องขอบอกอีกทีนะครับ บางทีมันเป็นบั๊กนะครับของ patch พอเหมือนกับว่ามีซีซั่นใหม่มาทีไรนะครับ บางทีมันมีบั๊กมีอะไรนะครับ บั๊กมันก็บางทีมันก็ทำให้กิน CPU อะไรได้เหมือนกัน ก็อาจจะต้องรอเขาออก patch แก้มานะครับ ยังไงก็ใจเย็นๆนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะ เล่นผ่านไปสักเกมแล้ว CPU มันก็จะ เหมือนกับมันกินน้อยลงก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางท่านนะครับ อาจจะทำตามที่ผมบอกแล้วไม่หายก็มีเหมือนกันนะครับ คุณต้องทำใจก่อนนะครับ ถ้าทำตามมันไม่หายอาจจะไปดูในส่วนอื่น อาจจะต้อง ถ้า CPU คุณเป็นรุ่นเก่าก็อาจจะต้องเปลี่ยน CPU นะครับ ครับยังไงก็อาจจะต้องเปลี่ยน CPU หรือว่าคุณอาจจะต้องรอเขาออก patch แก้อะไรมาสักอย่างก่อนนะครับ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ